Yeah, you could.
สวัสดีครับ ผมนายฐปณรรฏ ซื่อตรง รหัสนิสิต 6610551171 วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนโฉมเกษตรกรรมในยุคปัจจุบัน นั่นก็คือโดรนเพื่อการเกษตร เทคโนโลยีนี้ช่วยเกษตรกรลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และทำให้การทำงานเกษตรง่ายขึ้น มาดูกันว่าโดรนเกษตรคืออะไร ทำงานอย่างไร และช่วยให้ภาคการเกษตรของเราพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างไร โดรนเพื่อการเกษตร คือเครื่องจักรกลทางการเกษตรที่มีความสามารถหลากหลาย ตอบโจทย์การทำงานเกษตรได้ในทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพาะปลูก ดูแลรักษาพืชผล พ่นสาร หว่านปุ๋ย ซึ่งสามารถแก้ปัญหาแรงงานที่ขาดแคลน ลดต้นทุนการเพาะปลูก ช่วยเพิ่มผลผลิตในด้านคุณภาพและปริมาณ ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น โดยประเภทของโดรนเกษตรก็มีหลากหลายครับ เช่น โดรนพ่นสาร โดรนสำรวจและวิเคราะห์พื้นที่ โดรนปลูกพืช โดรนพ่นสารนะครับ ใช้สำหรับพ่นปุ๋ยยาฆ่าแมลงหรือสารอาหารทางใบ ลดการใช้สารเคมีเกินความจำเป็น และช่วยให้การพ่นมีความแม่นยำ โดรนสำรวจและวิเคราะห์พื้นที่ บินสำรวจพื้นที่เพาะปลูกถ่ายภาพแบบเรียลไทม์ ตรวจจับปัญหาดิน ฟื้นฟูดินและวัดความชื้นของพืช โดรนปลูกพืช ใช้โปรยเมล็ดพันธุ์ในพื้นที่ขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่เข้าถึงยากเช่น ป่าหรือพื้นที่ลาดชัน ส่วนข้อดีและข้อเสียของโดรนเพื่อการเกษตรนะครับ ข้อดีเนี่ย ฉีดพ่นและหว่านปุ๋ยได้แม่นยำลดต้นทุน โดยโดรนเพื่อการเกษตรเป็นเครื่องจักรกลทางการเกษตรที่มีความแม่นยำสูงกำหนดจำนวนสารในการฉีดพ่นและการหว่านปุ๋ยที่มีความแม่นยำได้ ช่วยให้การใช้งานทรัพยากรทางการเกษตรแต่ละครั้งเกิดประโยชน์สูงสุด และลดการสิ้นเปลืองจากการทำงานที่ซับซ้อน ซึ่งในระยะยาวจะช่วยลดต้นทุนทางการเกษตรได้มหาศาล 2. ลดเวลาการทำงานลง ทำงานได้รวดเร็ว เป็นเครื่องจักรกลเกษตรที่เคลื่อนไหวบนอากาศ สามารถเข้าถึงพื้นที่เพาะปลูกส่วนลึกได้รวดเร็ว หลบเลี่ยงอุปสรรคต่างๆ ที่ทำให้การทำงานล่าช้า เช่น หลุม โคลนสัตว์มีพิษ และอื่นๆ ทั้งยังทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ช่วยให้จบงานได้ไว เกษตรกรมีเวลาว่างวางแผนสำหรับการเก็บเกี่ยวมากขึ้น 3. สามารถตั้งระบบการทำงานอัตโนมัติ โดยเป็นเครื่องจักรกลทางการเกษตรที่สามารถตั้งระบบการทำงานแบบอัตโนมัติ สามารถวางแผนเส้นทางทางการเกษตรทำงานได้ตามพื้นที่ของเกษตร ช่วยทำให้งานได้ถูกต้อง ผลลัพธ์ที่ออกมาตรงกับความต้องการของเกษตรกร 4. ป้องกันการสัมผัสของสารเคมีเกษตรกร การสัมผัสกับสารเคมีทางการเกษตร จะส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างมาก ทำให้เกิดการ ทำให้เกิดอาการหรือโรคต่างๆแบบฉับพลันหรือระยะยาว เช่น คลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะ พาร์กินสัน มะเร็ง และอื่นๆ ซึ่งโดรนทางการเกษตรสามารถควบคุมใน ระยะไกลทำให้เกษตรกรสามารถพ่นสารเคมีต่างๆ โดยไม่ต้องสัมผัส ในพื้นที่เพาะปลูกช่วยป้องกัน สาเหตุของการเกิดโรคและไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของเกษตรกร ข้อเสียครับ โดรน บรรทุกสารต่อรอบได้จำกัด โดรนเพื่อการเกษตรมีขนาดเล็ก สามารถรับน้ำหนัก ถังบรรจุได้น้อยกว่าเครื่องจักรกล ทางการเกษตรอื่นๆ ส่งผลให้การทำงานแต่ละครั้งทำได้ในพื้นที่ที่จำกัด แต่ทดแทนด้วยความเร็วต่อรอบที่ไวกว่า มาพร้อมระบบอัตโนมัติที่ไม่ต้องใช้มนุษย์ควบคุม ซึ่งสามารถ สร้างความสะดวกสบายได้มากกว่า 2. ต้องศึกษาก่อนใช้งานขอใบอนุญาตให้ครบถ้วน โดรนเพื่อการเกษตรเป็นเครื่องจักรที่ ยังใหม่สำหรับบ้านเราจำเป็นต้องศึกษาวิธีการใช้งานให้ถูกต้อง เพื่อดึงศักยภาพการทำงานให้ได้สูงสุด ทั้งยังต้องขอใบอนุญาตการใช้งานอีกด้วย 3. ใช้เงินลงทุนพอสมควร แต่ก็คืนทุนได้มาก ไม่ยาก โดรนเพื่อการเกษตรเป็นเครื่องจักรกลที่มีราคาสูงพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเทียบกับการทำงานที่ทรง ประสิทธิภาพแล้ว สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายหน้าที่ทดแทนแรงงานมนุษย์ ลดต้นทุน ช่วยให้เกษตรกรสามารถคืนทุนได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาที่รวดเร็ว โดยตัวอย่างการใช้งานโดรนเพื่อการเกษตรในประเทศไทยก็จะมี การใช้โดรนพ่นปุ๋ยและสารเคมีในนาข้าว พืชไร่และสวนผลไม้ การใช้โดรนถ่ายภาพความร้อนเพื่อตรวจสอบความชื้นของดิน การใช้โดรนโปรยเมล็ดในพื้นที่ป่าที่ต้องการฟื้นฟู โดรนเพื่อการเกษตรน่าลงทุนหรือไม่ โดรนเพื่อการเกษตรคุ้มค่าแก่การลงทุนเป็นอย่างมากครับ ช่วยยกระดับการทำงานในทุกมิติ ช่วยพัฒนาพื้นที่เพาะปลูกก้าวไปสู่การเป็นสมาร์ทฟาร์มที่สามารถแข่งขันในเวทีโลก โดยความท้าทายและข้อจำกัดของโดรนเกษตรกรก็ยังมีให้เห็นคือ ต้นทุนสูงในช่วงแรก ค่าใช้จ่ายในการซื้อและบำรุงรักษาอาจสูงสำหรับเกษตรกรรายย่อย ต้องมีการฝึกฝนใช้งาน ต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานและบำรุงรักษา ข้อจำกัดของด้านกฎหมาย การใช้โดรนอาจต้องขออนุญาตจากทางภาครัฐ สุดท้ายนี้นะครับ โดรนเพื่อการเกษตร เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดต้นทุน ลดแรงงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แม้จะมีความท้าทายบางอย่าง แต่ในอนาคตการใช้โดรนจะกลายเป็นเรื่องปกติ ในภาคการเกษตรกรรม เพื่อให้เกษตรกรสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ผมนายฐปณรรฏ ซื่อตรง ขอจบการรายงานโดรนเพื่อการเกษตรเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ